บอกเลยนะครับ น้ำยาซักผ้า Ease เนี่ยนะครับกลิ่นมันหอมมากๆเลยฮะ โอ้โห หอมแบบหอมติดติดจมูกเลย อืมหอมจริงๆนะครับอันนี้นะฮะ ดูนะครับ อันนี้เทไปบางส่วนนะฮะความเข้มข้นของเขานะฮะ สุดยอดนะฮะ ใครอยากได้แบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ เรามาลองนับกันดูนะครับว่า Ease เนี่ยเขาให้เรามาทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ ถ้าห้าซองนี้สองร้อยคุณเอาไหมครับ ใช่ไหมครับ เพิ่มอีกห้าซองนี้นะฮะ เพิ่มอีกห้าซองนี้สองร้อยบาทเท่านั้นคุณเอาไหมครับ และที่สำคัญเรายังเพิ่มอีกห้าซองนี้นะฮะ อีกสองร้อยนะครับ รวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะฮะ มันจะมีหนึ่งแพ็คที่เขาแถมมาด้วยนะฮะ อีกหนึ่งซองนะครับ อีสแถมให้อีกหนึ่งซองเป็นสิบหกซอง ทั้งหมดนี้นะฮะ ทั้งหมดกล่องนี้เลยนะฮะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะฮะ ถูกมากนะ คุ้มมากเลยครับ คุ้มจริงๆนะฮะสำหรับ